พระธาตุดอยบ่อแก้ว
เช้าวันที่ 27 ธันวาคม 2567
ไม่ใช่วัดแต่เป็นสำนักสงฆ์
เดินทาง ผ่านวัดพระธาตุดอยน้ำบ่อแก้ว อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง ได้มีโอกาสเข้ามากราบ สักการะ
วัดดอยบ่อแก้ว
หลวงพ่อ สถาปัตยกรรมล้านนา หนุนดวง เน้นสีขาวทั้งวัด ที่วัดพระธาตุดอยน้ำบ่อแก้วแห่งนี้ ภายในบริเวณวัด สะอาด
บริเวณสถานที่
ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม พระอุโบสถ สีขาวทั้งหลัง ตั้งอยู่ริมทาง ริมถนนสาย อำเภอเถินไป
แล้วค่ะ
แม่พริก
อำเภอแม่พริก
จะวิ่งไปที่
มาทำบุญแต่เช้า
จังหวัดอะไรนะ
ที่วัดนะวัดพระธาตุดอยบ่อแก้ว
กำแพงเพชร จังหวัดตาก
เออ
ได้ทำบุญแต่
สายแม่พริกตาก
เช้า
สาธุสาธุ
ทำแล้วก็สบายใจ
กราบขอพรหลวงพ่อหนุนดวง
วันนี้วัดแรกเนาะวัดแรกของวันที่ 27
เชิญชวน ที่เพื่อนๆมา แวะทำบุญหน่อย
น้ำบ่อแก้ว
วัดยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
บริเวณ
ยังสร้างไม่เสร็จ
สำนักสงฆ์
ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะสวยงามอลังการมากเลย
ธาตุดอย น้ำบ่อแก้ว
ใครที่กำลังขาดีๆก็ขึ้นไปที่บน ยอดดอย อากาศดีมาก
เข้าไป
เอาบุญมาฝากค่ะ